วันนี้เราก็จะมาเที่ยวอย่างสถานที่ที่หนึ่ง เป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขา ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะไม่คุ้น หรือว่าไม่เคยได้ยิน หมู่บ้านแห่งนี้ก็คือตาดเหมย อันที่เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านตาดเหมยเราก็มาทางเส้นเชียงราย แล้วก็แยกมาบ้านบง ทางน้ำพุร้อนดอยสะเก็ด แล้วก็เดินทางไปยังเทพเสด็จ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมียาหมู่บ้านปางไห่ที่สวยมาก มีทั้งร้านกาแฟคาเฟ่ แล้วก็ที่เราผ่านเส้นทางเนี่ย มันก็จะมีที่เที่ยวแบบ adventure อีกด้วย ทางไปเดินเขาหรือว่าไป jumping อะไรก็มีหมด แต่เราไม่เลือกที่จะไป เราจะไปอย่างหมู่บ้านตาดเหมย เป็นหมู่บ้านที่อยู่ปลายสุดของตำบลเทพเสด็จเลยก็ว่าได้ ที่แรกของเราวันนี้ก็คือน้ำตกตาหมอก น้ำตกระหว่างทางที่เราจะเดินทางไปยังหมู่บ้านตาดเหมย ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่กลางหุบเขาและก็กลางสวนกาแฟของชาวบ้าน เป็นน้ำตกที่ไม่สูงมาก แต่พอได้มาพักผ่อนก็ได้ให้ความสบายใจในระดับหนึ่ง น้ำตกตาหมอกก็จะเป็นน้ำตกน้องของน้ำตกตาเหมยก็ว่าได้ เพราะว่าน้ำตกหลักของตาเหมยก็คือน้ำตกเทพเสด็จ ก่อนที่จะเข้าตาเหมยเราต้องผ่านบ้านดง แล้วก็ไปยังน้ำตกเทพเสด็จ ซึ่งน้ำตกเทพเสด็จก็จะเข้าจากถนนหลักก็ไม่ไกลมากประมาณ 1.5 กิโลเมตร การเข้าไปก็จะเป็นการเลาะเข้าไปตามห้วยของน้ำตกนะครับ เข้าไปไม่ไกลมากก็จะได้เจอกับน้ำตกที่อยู่กลางหุบเขารอบๆไปด้วยธรรมชาติ น้ำตกตาดเหมยหรือว่าเทพเสด็จอาจจะไม่สูงมาก อาจจะไม่ใหญ่มาก แต่เป็นน้ำตกที่สวยถ้าได้มาสัมผัสจริงๆ เพราะว่าอยู่กลางหลืบเขา กลางธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ ที่จริงวิดีโอที่ถ่ายกับน้ำตกตาดเหมยมีเยอะมาก แต่ไฟล์วิดีโอที่ถ่ายที่เหลือที่ไม่ได้เอาตัดก็เสียไปเกือบทั้งหมด เอามาตัดไม่ได้ ที่จริงมีทั้งเรา ได้เดินพูดเดินรีวิวอะไรเยอะมากเลย เป็นที่เสียดายมาก แต่ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยก็ได้วิวของน้ำตกตาดเหมยมาบ้าง วันนี้ตัดสินใจมาคนเดียว ทุกครั้งที่ผมมาถ่ายคลิปเล่นๆนะ ผมจะมากับเพื่อนคนหรือว่าสองคน แต่วันนี้มาคนเดียว การมาคนเดียวอย่างเงี้ย ตอนแรกก็กลัวนะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะ ไม่กล้าไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่พอได้ออกมาทำจริงๆ มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะว่าเราได้สร้างกำแพง คำว่าเราทำไม่ได้นั่นแหละ เป็นกำแพง เป็นกำแพงหลักที่เราไม่กล้าที่จะก้าวออกมาทำในสิ่งที่ใจเราอยากทำจริงๆ บางทีเราอาจจะติดกับ คำพูดคน หรือว่า ความคิดตัวเอง ในบางเรื่องว่า ฉันทำไม่ได้หรอก แต่เราทำมาจริงๆ มันก็ ไม่เกินความสามารถของเราแล้วนะ พอพักผ่อนอยู่ที่น้ำตกตาดเหมยสักพักหนึ่งก็มาที่หมู่บ้านตาดเหมย เป็นหมู่บ้านเล็กๆลำหุบเขา คนที่นี่ส่วนมากทำ ปลูกกาแฟปลูกชาเป็นหลักนะ เป็นวิถีชีวิตที่น่าอิจฉามาก เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขาตามธรรมชาติ ถ้าผมเลือกได้ กับการอยู่ในเมืองกับการอยู่ชนบทอย่างนี้ ผมเลือกที่จะมาอยู่ชนบทแบบนี้มากกว่า ไปเดินเล่นดูหมู่บ้านเสร็จ เราก็ขึ้นมายังที่ วัดตาดเหมย วัดที่มีความเป็นล้านนา การออกแบบศิลปะแบบล้านนาดั้งเดิม วัดที่สร้างแบบล้านนาจริงๆก็ ไม่กี่วัดแล้วนะในเชียงใหม่ วัดตาดเหมยก็ยังคงรักษาความเป็นล้านนาความเป็นเหนือเอาไว้ ในรูปแบบศิลปะทางศาสนา เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ สืบทอดสืบสานความเป็นล้านนาความเป็นเหนือเขาไว้ ในสืบต่อไป ส่วนความเป็นมาของวัดตาดเหมย เกิดจากที่ท่านพระครูสิริญาณวัฒน์หรือว่าเจ้าอาวาสวัดเชียงยืนในปัจจุบัน อยู่ที่เชียงใหม่ ได้มาเดินธุดงค์แล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่ตาดเหมย ที่จริงด้านเดิม วัดตาดเหมยก็ไม่อยู่บนดอย สวยงามแบบนี้ก็จะอยู่ข้างล่าง ท่านก็เลยคิดที่ จะสร้างเป็นวัดบนดอยเลย ซื้อที่จากชาวบ้านมาสร้างวัด จุดเด่นของวัดตาดเหมยเนี่ย ก็จะอยู่ที่พระประธาน เป็นพระประธานหน้าตักไม้ที่ใหญ่ ต้นๆเลยก็ว่าได้ แก่จากลำต้น ของไม้ โดยไม่ผ่านการประกอบใดๆเลย ซึ่งไม้ต้นเนี่ยก็ได้โค่นลงที่สวนของชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยมาแจ้ง เสร็จแล้วท่านก็เลยแบบมีนิมิตหมายที่ดีในการที่จะสร้าง พระประธานบนวิหารในวัดตาดเหมย